โอเค ก่อนเริ่มคลิปนะผมจะบอกว่าไอ้ยี่สิบข้อนี้เป็นแค่ยี่สิบข้อเบื้องต้นนะจริงๆมันอาจจะมีมากกว่านี้นะครับข้อแตกต่างแต่ว่าใครคิดว่าเซิร์ฟไหนดีกว่ากันก็ลองคอมเมนต์ดูได้นะครับไปเริ่มคลิปเลย
She asked me if I do this every day. I said often. So many times she rode the wave, not so
ไอ้ยสวัสดีทุกคนด้วยผมตอนนี้อยู่ในอ่าอ่าอ่า อยู่ในอะไรวะโอเคตอนนี้อยู่ในเกม One Punch Man ก็ได้จะพูดยังไงก็ได้นะครับก็วันนี้ผมมาพูดใกล้ไมค์มากเพราะว่าตอนนี้เป็นเวลาตีสามแล้วแล้วก็ อยากมาอัดคลิปมันแค่นั้นเลยนะครับผมแค่อยากมาอัดคลิปแล้วก็วันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงข้อแตกต่างนะครับยี่สิบข้อระหว่างเซิร์ฟไทยกับเซิร์ฟ Japan นะครับเพื่อเป็นการตัดสินช่วยใจให้คนที่ <laughs> กูพูดเลยเพื่อเป็นการตัดสินใจครับให้คนที่แบบอยากจะมาเล่นเซิร์ฟ Japan ตอนนี้นะครับก็จะให้ดูข้อแตกต่างนะครับผมไม่แน่ใจว่าบางข้อเนี่ยมันต้องรออัปเดตหรือว่า หรือว่าเขามันจะไม่มีจริงๆนะครับเราก็รอติดตามต่อไปนะครับ มามาเริ่มเข้าประเด็นกันเลยดีกว่าเว็บวิบวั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 บ <laughs> ไอ้เหี้ยทำเสียงเอโก้เองด้วยเว็บนี้นะครับเข้ามาเลยกดลิงก์ใต้ล่างผมนะครับเข้ามานะครับแล้วก็กดเข้าสู่ระบบไปรอบหนึ่งนะครับผมแล้วก็ล็อกอินด้วย Facebook ก็ได้นะครับมันจะได้เร็วกว่าเดิมนะครับล็อกอินด้วย Facebook ไปเลยโอเคหลังจากสมัครเข้ามาแล้วนะครับก็กดมาที่เติมเงินนะครับตรงนี้นะเพื่อจะเติมเงินไปสุ่มรางวัลนั่นเองนะครับก็วิธีช่องทางการเติมเนี่ยมันก็จะมีทั้งสาม สามช่องทางเลยนะครับก็จะมีทั้ง True Money นะครับก็ True Money Wallet นะครับผมแล้วก็เป็นธนาคารนะครับก็ในกรณี True Wallet แล้วกันนะครับแรงง่ายดีนะครับก็โอนไปที่เบอร์นี้นะครับหลังจากนั้นก็เอาเลขอ้างอิงนะครับในใบเสร็จมากรอกนะครับก็ยืนยันทำรายการไปนะครับก็จะได้เครดิตมาตามที่จำนวนที่เราเติมนะครับนะครับผมเราก็ไปที่สุ่มรางวัลนะครับผมก็เลื่อนลงมานะครับมีทั้ง Free Fire ทั้งอะไรด้วยครับหลายๆเกมนะ พับจี อะไรเงี้ยแต่อันนี้เราจะเล่นมันที่ One Punch Man นะครับซึ่งจะอยู่ซ้ายล่างสุดนะครับเลื่อนลงมาก็จะมีให้สุ่มนะครับนี่โอเคครับหลังจากเข้ามาครับรางวัลก็จะมีตามนี้นะครับอันแรกเลยมันก็จะเป็นรหัส Zombie Man นะครับผมนี่เป็นรางวัลใหญ่นะครับจะได้รหัสแล้วอีกอันนึงก็จะเป็นแบงค์นะครับในถ้าเราหมุนได้แบงค์เนี่ยเราต้องทักเพจไปนะครับจะได้เงินนะครับไปเติมจะได้เงินไปเติมแบงค์เอานะครับผมตามนั้นนะครับ มาหมุนกันไปรอบแรกไปหน่อยไปหมุนกันไปรอบแรกไปก่อน รอบเออ ยังไม่พอก่อนได้ดีนะครับผมนี่หมุนมาได้แบงค์นะครับผมนี่อันนี้คือได้แบงค์นะครับหลังจากแล้วก็กดไปดูของรางวัลนะครับว่าเราได้อะไรตรงนี้นะครับจากนั้นเราก็ทักไปตามเพจนะครับตรงนี้เลยนะครับผมทักไปตามแฟนเพจนะครับ โอเคข้อที่หนึ่งนะครับโลโก้เกมนะครับทุกคนจะสังเกตได้ว่าโลโก้เกมของทั้งสองเซิร์ฟไม่เหมือนกันนะครับโลโก้เกมของเซิร์ฟไทยเนี่ยก็จะเป็นไซตามะยืนกำหมัดนะครับผม เอา ของญี่ปุ่นก็กำหมัดดีว่ะหมายถึงกำไม่เหมือนกันนะครับผมมันแบบกำคนละกำกันนะครับคนละคนละกำคน กำมันไม่เหมือนกำกันนะครับ แล้วใครเอาแชทมาตอนนี้นะ โอเค ข้อที่สองนะครับ หน้าเข้าเกมนะครับ ก่อนที่เราจะกด start เข้าเกมนะครับผม เป็นภาพของไซตามะและพ้องเพื่อนออกมาไซตามะและพ้องเพื่อนเนี่ยจะมันไม่จะไม่เหมือนกัน <laughs> แล้วก็พูดอะไร โทษโทษดึกแล้วครับ ใครมาดูแล้วแบบมึงมึงมึงพี่มึงเป็นอะไรเนี่ยนอนก่อนเปล่า ก็ ก็ ก็ว่าจะไปนอนละ คือจะเห็นได้ว่ามันจะยืนไม่เหมือนกันเลยนะครับผม แบบว่าของญี่ปุ่นเนี่ยก็จะเป็นแบบยืนจ้องหน้ามาทางนี้นะครับผม ส่วนของไทยเนี่ยก็จะยืนเข้าหาคู่กันนะครับ ทุกคนเขาจะมีคู่กันหมดนะของเซิร์ฟไทยเนี่ย มีแต่คุณนะครับที่ยังไม่มีคู่ ต่อไปนะครับ ข้อที่สามนะครับผม ญี่ปุ่นตามหลังไทยนะครับ หมายถึงว่าการอัปเดตนะครับ ไทยจะไปก่อนญี่ปุ่นประมาณสักเดือนสองเดือนได้นะครับ ส่วนญี่ปุ่นเนี่ยจะอัปเดตข้างหลังไทยนะครับ ใครที่หวังแบบอยากเห็นตัวละครใหม่ๆ เซิร์ฟนี้ไม่ตอบโจทย์นะครับ เพราะว่าเซิร์ฟนี้ตามหลังเซิร์ฟไทยอยู่ ก็เหมือนกับที่คุณตามหลังเขาอยู่นั่นแหละครับผม ข้อที่สี่นะครับ ภาษานะครับ ใช่ครับ เซิร์ฟญี่ปุ่นเนี่ยไม่สามารถเปลี่ยนภาษาได้นะครับ ต้องอ่านแต่ภาษาญี่ปุ่นเท่านั้นนะครับ ส่วนเซิร์ฟไทยเนี่ยสามารถเปลี่ยนได้หลายภาษายกตัวอย่างเช่น ภาษาอังกฤษนะครับ ภาษาไทย ภาษาจีน ภาษาญี่ปุ่น ภาษา ภาษาอินโดนีเซีย จะสังเกตได้ว่าเซิร์ฟไทยสามารถเปลี่ยนได้หลายภาษานะครับ แต่เปลี่ยนเขาให้มารักคุณมันไม่ได้หรอกครับผม ข้อห้าครับ ตรงเพื่อนนะผม ตรงเพื่อนของเซิร์ฟไทยเนี่ยจะเป็นการส่งพลังงานช็อกโกแลตให้กันนะครับ เป็นการส่งไปมา แต่ของญี่ปุ่นเนี่ยมันจะส่งเป็นหัวใจให้กันนะครับ ก็คือหัวใจนี้นะครับ เอาไปใช้สุ่มในกาชาได้นะครับ ถ้าเก็บครบร้อยใจนะครับ เราก็จะเปิดคูณสิบได้นะครับ ถึงเราจะส่งหัวใจให้กันได้เนี่ย เขาก็ไม่เอาหัวใจของคุณอยู่ดีนะครับ ข้อที่หกเลยครับเซิร์ฟญี่ปุ่นนะครับไม่มีกฎรับพลังงานย้อนหลังนะครับ หมายถึงการซื้อพลังงานย้อนหลังแบบเซิร์ฟไทย ของเซิร์ฟไทยเนี่ยก็จะมีให้ซื้อเวลาเรากดรับไม่ทันตามเวลานะครับ จะมีให้ซื้อแบบ ยี่สิบ เพชร สี่สิบ เพชรอะไรอย่างงี้นะครับ แต่ของญี่ปุ่นไม่มีนะครับ ตังกินข้าวยังไม่มีเลยจะเอาที่ไหนไปซื้อวะ ข้อที่เจ็ดครับ ร้านค้าในเกมครับ ของญี่ปุ่นเนี่ยหน้าแบบ interface ร้านค้าเนี่ยมันจะแปลกๆหน่อยนะครับ คือมันมันแปลกไหม มันก็ไม่แปลกหรอก แต่ว่ามันแปลก มัน กูพูดอะไรเนี่ย ของในร้านค้านะครับ บางชิ้นนะครับผมของเซิร์ฟญี่ปุ่นเนี่ยมันจะไม่เหมือนกับเซิร์ฟไทยนะครับ อย่างเช่นมันจะมีแบบเป็นดาวมาให้ให้ซื้อด้วยนะครับ เป็นบัตรอัพดาวมาให้ซื้อ ซึ่งของไทยไม่มีให้ซื้อนะครับ บัตรอัพดาวต้องใช้ supply อย่างเดียวนะครับผม แล้วก็เล่นในโหมดของห้องวิวัฒนาการนะครับ แค่นั้นนะครับผม ข้อที่แปดนะครับ คือข้อที่แปดเนี่ยในในแชทนะครับ มันจะมีให้ส่งเป็นสติกเกอร์นะครับผม สติกเกอร์แบบสติกเกอร์ลายการ์ตูนนะครับ แบบที่ที่ผมส่งไปรูปมีหลายรูปมากให้เลือก ข้อที่เก้าครับ ไม่มีโหมด Call Trail ให้เล่นนะครับ คือโหมด Call ฝึกฝนนั่นแหละ คือเซิร์ฟญี่ปุ่นไม่มีให้เล่นนะครับ หมายถึงว่ามันอาจจะยังไม่อัปเดตหรืออะไรผมไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ว่าตอนนี้มันไม่มีให้เล่นนะครับ เขาก็ไม่อยากเล่นกับมึงหรอก ข้อที่ สิบ ครับผม แจกดาบ Atomic นะครับผม ก็คือเงื่อนไขของการได้รับดาบ Atomic เนี่ยของเซิร์ฟญี่ปุ่นเนี่ย ก็คือต้องเล่นโหมด Hero X Monster นะครับผมให้ถึงด่านที่กำหนดนะครับผมไม่แน่ใจว่าด่านไหนเหมือนกัน เพราะผมกากมากเล่นก็เล่นไม่ทันเขานะครับ ส่วนใครมีข้อมูลนะครับที่ว่าต้องเล่นถึงด่านไหนสามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้นะครับ เฮ้ยเหมือนมาทำ เอ เอส เอ็ม อาร์ เลยวะ เออวะ ข้อ สิบเอ็ด ครับผม รางวัลในทัวร์นาเมนต์นะครับผมจะไม่เหมือนกับเซิร์ฟไทยเลยครับ ใช่ครับ ถึงรางวัลจะไม่เหมือนเซิร์ฟไทย แต่ว่าใจยังเป็นของเธอ <laughs> ไอ้เหี้ยอะไรวะ ข้อที่ สิบสอง ครับ โหมด Daily Challenge นะครับผมสามารถเล่นได้ ห้า ครั้งนะครับ ในเซิร์ฟญี่ปุ่นก็เซิร์ฟไทยสามารถเล่นได้ สอง ครั้ง แล้วก็เซิร์ฟญี่ปุ่นเนี่ยจะจะรีกลับมาตามเวลาที่มันกำหนดด้วยนะครับผม ผมไม่แน่ใจว่ากี่ชั่วโมงเหมือนกันนะ แต่ว่าสามารถมันจะสามารถรีจำนวนครั้งที่เล่นกลับมาได้ตามเวลาที่กำหนดนะครับผม ข้อที่ สิบสาม นะครับ ในกิลด์จะไม่มี exchange ของชิ้นส่วนนะครับผมในการแลกเปลี่ยนชิ้นส่วนฮีโร่กัน แล้วก็แลกเปลี่ยนชิ้นส่วนจิ๊กซอว์กันนะครับเขาเรียกว่าอะไรอะ memory แลกเปลี่ยน memory กันนะครับผมเป็นชิ้นส่วนในกิลด์นะครับผมจะไม่มีโหมดนั้นนะครับผมผมไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมมันถึงมันแบบเออว่าทำไมมันถึงไม่มีนะครับ แต่ว่าน่าจะรออัปเดตหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะครับผมไม่มีนะครับไม่มีจริงๆไม่ไม่มีครับไม่ ไม่มีแฟน แม่งเอ้ย info กิลก็อ่านไม่ออกแม่งไปไล่เตะใครไปว่าไปโอนหัวกิลให้ใครก็ไม่รู้แล้วก็แม่งเอ้ยเตะตัวเองออกด้วยไอ้บ้า ข้อที่ สิบสี่ นะครับ ใน Supply Depot ครับ จะไม่มีให้สุ่ม Research Material สิบสี่ นะครับ ใน Supply Depot ครับ จะไม่มีสุ่ม Research Material แล้วก็ Exchange ชิ้นส่วนด้วยนะครับ เพราะว่า เพราะว่าเขาไม่ได้รักคุณครับ ข้อที่ สิบห้า ครับ ไม่สามารถกดดู rank ได้นะครับ เพราะว่าคุณกากเกินนะครับผม ที่ สิบหก ครับ กาชาแปลกมากนะครับ หน้ากาชาแปลกมาก ตอนสุ่มก็ยิ่งแปลกเข้าไปใหญ่เลยครับ มีอุกกาบาตตก แต่ว่าสิ่งที่ไม่แปลกไปเลยเนี่ยคือเขาไม่ได้รักคุณแล้วก็เกมนี้มันเกลือมาก จำไว้นะครับ ข้อที่ สิบเจ็ด นะครับ ในกาชาเนี่ยจะมีการันตีนะครับ เมื่อสุ่มครบ หนึ่งร้อยห้าสิบ ครั้งนะครับ จะได้ เอส เอส อาร์ นะครับ แล้วก็ใน สองร้อย ครั้งนะครับ ในตัวธรรมดาก็จะได้ เอส เอส อาร์ เหมือนกันนะครับผม ข้อที่ สิบแปด นะครับ เมนูในบ้านเนี่ยจะมีแค่ สาม อย่างนะครับ จะมีเป็น figure นะครับผม มี Request นะครับผม แล้วก็มี Achievement แค่ สาม อย่างนะครับผม สาม อย่างนี้มันน้อยมากครับ น้อยเหมือนความรักที่เขามีให้คุณนะครับ ข้อที่ สิบเก้า นะครับ ตอนกดเข้าไปทำ Request นะครับ จะไม่เหมือนที่ไทยนะครับ เพราะว่ามันมีอะไรไม่รู้ด้านขวาอ่านไม่ออกโว้ย แล้วก็ข้อที่ ยี่สิบ นะครับ ถึงว่าจะไม่สามารถซื้อพลังงานย้อนหลังได้ แต่ว่าเซิร์ฟญี่ปุ่นมันสามารถรับฟรีได้ตรงเข้าไปตรง quest รายวันนะ แค่นี้แหละครับ